Use the explosives to bring down those
มาไอ้โฟก ได้เวลาคอนเทนต์
มาเวลาคอนเทนต์แล้ว
blockhouses.
ได้เวลาคอนเทนต์ละ
น้องเจอกู
อื้อหือกูเจอระเบิด
เฮียตายซะมึง
ทำเลยเพื่อน
อย่า
สวย
รวบ
โอ้โดนหัวกูเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ร่วงเลยจ้า
ตายซะ เฮ้ยสหายอย่าเพิ่งล้มมาเพิ่งล้มฉันช่วยเองโอ้ยเหี้ย
อ๋อไม่ทัน
อุ้ยคนเดียวกันมึงใจเย็นพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
อะไรกัน
พวกเดียวกันยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก
โอ้ย
กูบอกว่าพวกเดียวกัน โอ้ยไอสัตว์ อุ้ยเหี้ยโหธนู มามึงเจอธนูบอกก็ ไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิด มามึงเจอกูผลระเบิดแล้วเร็วเร็วเร็วเอาบุกข้างในบุกไปข้างในบุกข้างใน โอ้โหโอ้ยเต็ม บาลิต้า บาลิต้าข้างบนข้างบน โอ้ยเวน ไปเร็ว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 ขนของเร็ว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 
ตายตายตาย
ย่า วิ่งป่า เหี้ยมึง โยนไปโยนของขึ้นไปโยนของไป
ระเบิดไปแล้วเพื่อน
มึงโดนกู
Masons, well done! The shoreline defenses have been
โอ้โห
ดันไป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 ระเบิดระเบิดระเบิด
destroyed. Masons, commandeer those catapults to bring down the watchtower.
ระเบิดไประเบิด
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วไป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 
ดันเลยดันเลยดันเลย
ตีไงเอวขาดครึ่ง
อ้าวกูติดบั๊ก ไปแล้วกูไปแล้ว
ไปเร็วบุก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 ไอสัตว์ธนูมันห้าวอะเฮ้ยโอ้ยทำไมยิงโดนกู
The Agathians away from those catapults!
โอ้ดิเอ็มเพลอร์ อุ้ยอุ้ยโทษโทษ ที่หายเกือบไป เอาเลยไป
Defend those catapults! We need to keep them.
ไอ้เชี่ย บุกเข้าไป
ฆ่าเพื่อนกูรอฮะ บุกเลยบุกเลยบุกเลยกูบุกอยู่บุกอยู่
บุกเข้าไป
เฮ้ยตกตกอ๋อเหี้ยกูตกกูตกกูตกเขากูตกเขาอ้อมแบบ
บุกเข้าไปบุกเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องเล่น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  เอาละ เดี๋ยว
Use the catapults!
เอาละได้เวลาละ
Fire upon that tower!
กูยึดแล้วไอ้น้องของกู
ไป
บินเปล่าอยากบินเปล่า พร้อมไหมพร้อมส่ง ผมพร้อมส่ง บินเปล่าครับบินเปล่าครับมีใครอยากบินไหมผมพร้อมส่ง
ตายตาย
ครับ
Keep the Agathians away from those catapults!
เนี่ยกูพร้อมส่งแล้วไม่มีหินเลยเหรอวะ หินอยู่ไหนเนี่ย มานี่มา เร็วใส่เร็ว นี่ มาใส่ละกูใส่ละ กูยิงให้หันนอน โดนไหมเนี่ยเฮีย ไม่น่าโดนว่ะ ไปไหนเฮ้ยลุมตะลุมบอล
อืมก็จะแตกแล้วก็จะแตกแล้วเอามัน
เรียบร้อย
สวยสวย
ล้มซ้ำ
ตาม สวยสวย ธนูธนูตัวธนูธนู
ธนูอยู่ไหน เอ้ยมาเดี๋ยวผมส่งเอง
ตายตายตาย
มาเดี๋ยวผมส่งเอง มาเลยพร้อมไหม ไป เหี้ยบินไปดู หน้าจุกกำแพงเหี้ย ไอ้เหี้ย ตาย บุกไปเลยเพื่อนสหาย ข้ามาช่วยแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูล้ม ธนูใส่ตัวปั๊บไม่โดนไอ้เหี้ยว่าวหนึ่งดอก ยิงข้างหลังข้างหลังโอ้ยเหี้ยธนู
ไอ้ใครยิงกูวะ
ใครยิงกูเนี่ย
เอาธนูยิง
ว้ายแต่แล้วมันมาแล้วมันบุกแล้วโอ้โอ้ว่างโอ้เหี้ยแล้วกูโดนลูกบ้า สีก็เหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยคล้ายเหมือนกันด้วย
สีเลือดสีเลือดดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยเลือด
สู้ไหวอยู่แล้วเพื่อน ไม่โดน
ไอ้นี่วาร์ปไอ้ที่นี่วาร์ป
เหี้ยนี่ไอสัตว์
แตกไอ้หนุ่ม
เล็งก่อนเล็งให้ดีเล็งให้ดียิงกูโดนเพื่อน ตายหนึ่งตายแล้วหลบไปเหี้ยเกะกะ
เอาเหี้ยเพื่อนดีกว่าโทษทีโทษทีเหี้ย
ไอ้เหี้ยชุดแดงเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อน
ตาลาย
ใครก็ไม่รู้
ตายตายตาย
เฮ้ยเฮ้ย
มาช่วยแล้วเพื่อน โดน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 ทีนึงโดนทีนึง
โอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม กูโดนลุม แต่องค์กระพันมาสัน
ไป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 บุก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 
บุกเลยข้างบนข้างบนมันธนูอยู่ ข้างบนมีธนูอยู่ข้างบนมีธนูอยู่
ขึ้นไปบุกขึ้นไปบุกขึ้นไปบุกขึ้นไป
ขึ้นไป มีนักธนูอยู่มีนักธนูอยู่
อ่ากูล้มกูล้มกูล้มช่วยกูด้วย
ไม่โดนใครเลย
ไอ้โฟกเออใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วถอยก่อนกูไป
เรียบร้อยเจ็บเจ็บ
กูไปหายามาปั๊มก่อน
มีคนเจ็บมีคนเจ็บ
ปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บเพื่อน
เอาไปเลย
โอเคโอเค
ตายแล้วมึงอ่ะ
ตามมาขึ้นไป
มีคนยิงธนูมีคนยิงธนู ข้างบนอยู่ข้างบนทางนี้มีคนเอาสะพานขึ้นแล้วเฮ้ย
อ๋อสบายเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวกูอ้อมไปฟังไง
ใช่ บันไดขึ้นแล้วไปเลยไปบุกไปเลย
เนี่ยละ
โอ้โหทหารเยอะว่ะเฮ้ย
ได้ทัน
เยอะแล้วไงอ่ะเยอะแล้วไงอ่ะโอ้ยกู
เออกูแตก
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเข้าไปบุกเข้าไป บุกขึ้นไปบุกขึ้นไป โอ้ไปเลยไปเลยเร็วเร็วขึ้นไปก่อนอ่ะเชิญกันเชิญครับพี่ เดี๋ยวผมตาม บุกขึ้นไปบุกขึ้นไป เร็วทำลายธงทำลายธง
กำลังไปช่วยเพื่อน
โอ้ยล่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูใจเย็นใจเย็นหนุ่ม
ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม เร็วหนุ่ม
โอ้ยถีบกันเองแล้วถีบกันเองแล้วล่าสุด
สหายฉันมาแล้วเพื่อน ฉันกูมาช่วยเจ้าแล้ว แต่ตรงนี้ศัตรูมันเยอะว่ะ
มาเลยมาเลย เคลียร์เคลียร์ตรงนี้ก่อนเพื่อนเอาไปเคลียร์ฝั่งนู้น
โอ้โหแม่งโดนเพื่อน
กูระวังหลังให้ กูระวังหลังอ่ะไม่ต้องห่วง
เร็วๆมันจะโดนเพื่อนมันโดนเพื่อน สหายฉันปักธนูให้ไอ้ฉันทำปักธงให้นี่ไงพาปักธงไอ้เหี้ยมา
ลงเลยเพื่อน
เออ
อืมตาย
เรียบร้อยธงพังแล้วธงพังแล้ว เรียบร้อย ไอเอา มีอีกตัวไม่บอก มีอีกตัวไม่บอกธงเร็วๆเฮียมันเหลือ40 วิแล้วไอเวน ธงมันทำร้ายไม่ยากหรอก ขาดครึ่งไปดิ เข้าไปบุกเข้าไป
โอ้ยโทษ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 เพื่อน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูพังเลย ไอสัตว์อาวุธกูพังหมดแล้ว
เพื่อนขึ้นมาได้เพื่อนกูเปิดอันนั้นให้แล้ว
มันไม่รอดอ่ะมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
บันไดบันไดบันไดเพื่อนบันไดเพื่อน
ขึ้นไม่ได้แล้วเราฮะขึ้นไม่ได้เหรอ
Keep control of those
ลาก่อนกูก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> เย้ ตกโอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยรอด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 เย้เกือบไปแล้วกู เอ้ยมาแล้ว กวาดตรง โอ้โห ไอ้เหี้ยศัตรูเยอะเกิน เดี๋ยวหิวก่อนแป๊บ สหาย
บุกเลยบุกเลยบุกเลยเราบุกเลยบุกเลย
ไป บุกเข้าไปเลยบุกมาเลยตอนนี้ไหว เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนพวกเดียวกันไอ้สัน
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเลือดได้เต็มหน้าจอกูเลยแหละไอ้เหี้ย
กูงงไปหมดแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่นะเพื่อน
เฮ้ยช่วยกูด้วยเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูโดนลุม
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ถอยก่อนกูถอยก่อนกูไปปั๊มยาก่อน
ไปปั๊มยาอ้าวแล้วกูล่ะ เหี้ย หนีดิ
ถอยมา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  เฮ้ยเชี่ยกูโดน
อ้าว
ทำเลยทำเลย
อ้าวนั่นแหละ
ไป
Courtyard is ours! They have nowhere to run!
ถมถมถม
โถมเลยโถมเลยโถมเลย เรียบร้อย กูเนี่ยของจริง โอ้โหโดนเพื่อนอีกแล้ว เพื่อนแม่งโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
ราชาโดนกูราชา
เรียบร้อย อุ้ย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 อะไรเฮ้ย มาด้วยแล้ว
โฟกช่วยกูด้วยโฟกช่วยกูด้วย
มาแล้วไหนอยู่ไหนวะเฮียไปไหนหมดเลย
ปั๊มยาก่อน อะไรแล้วเฮียมีคนตามกูอยู่
ฟักยู อย่า อย่า โอ้ยเฮียกูโดนลุมแทง นี่ไง อย่า โอ้โหโดนลุม โอ้ย แม่งสามตัวคือไหว โอ้ยข้าราชา
อ่ากูแตก
เออิสรภาพ
โฟกข้ามมาให้ได้โฟกอีกหนึ่งนาทีเพื่อน
โอ้ย ไอ้สัตว์คอขาดแล้วเพื่อน
เรียกพลธนูอยู่
เย้
เออชนะละ
ชนะ
Sargon the Second has fallen!